โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือจัดกิจกรรมวันมหิดลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พลเรือตรีอนันต์นิ่มนวลผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเป็นประธานจัดกิจกรรมเนื่องในวันมหิดลณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์จอมพลเรือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและเจ้าฟ้าทหารเรือ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีหน่วยงานราชการสถานพยาบาลข้าราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมในพิธีจำนวนมาก โดยในพิธีได้จัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทานเพื่ออุทิศถวายแด่พระองค์พร้อมทั้งทำพิธีกล่าวอาศิรวาทราชสดุดีและหน่วยงานต่างๆร่วมวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ พลเรือตรีอานันต์นิ่มนวลได้กล่าวว่าเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปีเป็นวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและถือเป็นวันสำคัญทางการแพทย์วันสาธารณสุขไทย สิ่งตลอดพระชนชีพทรงอุทิศพระองค์เป็นแบบอย่างในการให้อย่างแท้จริงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือจึงได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและอุทิศส่วนกุศลถวายเป็นประจำทุกปี News24 นันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน